สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับทางช่องของคนบ้านนา64 ชาแนลคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ทางช่องของคนบ้านนา64 ชาแนลก็สิมาเป็นสื่อกลางให้แนวทางของเลขฮานอยคือเก่าล่ะค่ะ ฮานอยของเฮามื้อนี้ก็เข้าเต็มๆ เนาะค่ะ เลขวิ่งพิเศษ ทางอาจารย์เพิ่นให้ไว้ วิ่ง 0 เน้นที่เลข 0 ค่ะ ฮานอยของเฮากะออก 008 30 เนาะค่ะ เข้าเต็มๆ เนาะค่ะ เอฟซีเฮาก็คอมเมนต์มาก็ว่าได้อยู่ ว่าซั่น ก็แสดงความดีใจนำเด้อค่ะ สำหรับเอฟซีที่โชคที่ได้เลขวิ่งของเฮามื้อนี้ ทางอาจารย์เพิ่นก็ดีใจนำค่ะ แล้วก็เสียใจนำกับผู้ที่บ่ได้เนาะค่ะ เอาใหม่เนาะค่ะ ทางอาจารย์เพิ่นก็บ่ละความพยายามล่ะค่ะ อาจารย์เพิ่นสิพาเอฟซี เฮ็ดให้เอฟซีรวยให้ได้ ว่าซั่น อาจารย์เพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็ให้เอฟซีมั่นใจในตัวอาจารย์เพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดเลขกลั่นกรองเลขออกมา หวังว่าอยากให้เอฟซีเฮาถืกกันสู่ผู้สู่คนล่ะค่ะ ผู้บ่ทันได้ถืกก็ใจเย็นๆ เอาไว้เนาะค่ะ เดี๋ยวมันต้องมีจักมื้อหนึ่ง เฮาต้องสิโดนสิได้แน่นอนล่ะค่ะ ติดตามทางช่องของเฮาไว้เด้อค่ะ เข้ามาเบิ่งก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์เพิ่นแหน่เด้อค่ะ พี่น้องเอฟซี มื้อนี้เลขของเฮาก็เข้าทั้งสามนอยเนาะค่ะ เข้าเลขวิ่งทั้งสามนอย ปกติก็เข้าตัวรองเนาะค่ะ ให้ไว้ 5 กับ 1 เลขฮานอยมันก็ออก 53 เนาะค่ะ เข้าตัวรองเนาะค่ะ พอมา VIP ก็มาเข้าตัวเด่นตัวเน้นอีกค่ะ เข้าทั้งบนทั้งล่างอีกค่ะ VIP เฮาให้ไว้ 2 กับ 8 ฮานอยมันก็ออก 81 80 ค่ะ เข้าบนล่างอีกเนาะค่ะ VIP ถ้าพี่น้องเอฟซีเฮาตามก็สิได้หมดทั้งสามนอยเนาะค่ะ มื้อนี้ มื้อนี้เอฟซีบ่ถืกกะเสียใจนำ กะบ่เป็นหยังเนาะค่ะ มื้อวันที่ 15 เฮามาตามกันใหม่เนาะค่ะ มาตามกัน มาเบิ่งกันใหม่ว่าเลขของอาจารย์เพิ่นสิมีเด่นๆ เด็ดๆ ตัวใดมาฝากพี่ฝากน้องเฮามื้อวันที่ 15 นี้เนาะค่ะ บ่แน่เลขเจาะเพิ่นอาจสิเข้าก็เป็นได้เด้อค่ะ เพิ่นมีตัวใดมาฝากพี่ฝากน้องเฮาก็มาไปเบิ่งไปชมนำกันค่ะ นี่ล่ะค่ะคือฮานอยของเฮาพิเศษ ก็สิเด่นที่ 0 กับ 6 เนาะค่ะ สองตัวก็สิมี 46 26 01 02 ปกติเด่น 4 กับ 0 สองตัวก็สิมี 41 13 06 02 VIP ก็สิเด่น 1 กับ 7 สองตัวก็สิมี 13 12 75 73 นี่ล่ะค่ะ คือฮานอยของเฮา สำหรับเลขวิ่งเลขเด่นที่เพิ่นวงกลมขีดปากกาสีแดงไว้คือตัวเด่นเด้อค่ะ คือตัวเด่นของเพิ่น สำหรับตัวที่เพิ่นบ่ได้วงกลมน่ะคือตัวรองค่ะ พี่น้องเอฟซีเฮาเข้ามาเบิ่งกะซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะ แล้วก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเด้อค่ะ ทางช่องเฮาให้เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ผิดถูกก็บ่ว่ากัน เลขของเฮาก็มีมื้อเข้ามื้อหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ